สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 27 นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคมนะครับพี่น้อง คนโคกกู้ข้าวแล้ว และบ่แม่นกู้ข้าวแล้วหรอก มัด มื้อแลงยังสิกู้นะครับ ตอนนี้มัดเป็นมัด มัดเป็นฟ่อนนะครับ มื้อเช้ามัดไป 100 กว่าฟ่อน เดี๋ยวค่ำๆ บ่ายๆ จักหน่อยจั่งสิขนใส่รถ เอาไปรวมกันไว้นะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาปลาข่อนอีกแล้วครับ ปลาข่อนในนานี่แหละ พอดีน้ำมันบกหลายแล้ว ย้านนกมันกิน นกเจ้าหลายแถวนี้ นกเจ้านกหยัง นกกดมันหลาย ไปเบิ่งพี่น้อง เอาปลาข่อนนำกัน หาแนวไว้กินครับ เป็นนั่น ตอนขุดบ่อแมคโครเขาขุดร่อง ก็เลยเป็นหลุมอยู่นี่ เป็นบวกอยู่นี่ครับ ปลาน้อยบ่อนหลายอยู่ หากับข้าวไปกินพี่น้อง เห็นปลาน้อยมันบ่อน เดี๋ยวเอาปล่อยไว้ดน เดี๋ยวพี่น้องมันสิมาเอาก่อน แต่ว่ามื้อนี้คนโคกบ่ได้สาเอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่เครื่องทุ่นแรง พอดีมันบ่ไกลจากเฮือนพอปานใด ห่างประมาณจัก 20-30 เมตรนี่แหละ ก็เลยลากไดมาจุ่มเอา มันใหญ่ มันกว้างเติบ คันสิสาเอา ย้านมันเมื่อยเจ้าของ ก็เลยใส่เครื่องทุ่นแรงเอา เดี๋ยวค่อยเบิ่งว่ามันสิมีปลาหลายบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันกับคนโคก บรรยากาศหน้าหนาวครับพี่น้อง ลมหนาววอยๆ ยังเหลืออยู่มัดหนึ่ง ยังบ่ได้มัด เป็นมื้อเช้าแล้ว พอดีมื้อเช้านี่ลงสายจักหน่อย น้ำหมอกมันเบิดก่อน เฟืองเริ่มแห้ง ดึงบ่ค่อยลง เลยว่ามื้ออื่นจั่งสิมัดเอา อากาศดีๆ อยู่กลางโคกกลางดงกลางป่านะครับ ถ่ายน้ำบกพี่น้องจังเก็บปลานำกัน พี่น้องครับน้ำบกแล้วพี่น้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละ นะครับสิได้บ่เห็นปลาดุกนำ ปลาดุกปลาขาวที่เห็น แต่ว่ามันสิเอามันได้บ่ปลาดุกตมเลิกๆครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นปลาบ่ปลาขาว ปลาดุกหมุนขี้ตมอยู่มันสิเอามันได้บ่ หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆ เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง เก็บปลาพี่น้องเก็บปลา เก็บปลาต้มหมดก่อน วิถีคนโคก วิถีคน เอาบ่ละเอียดพี่น้อง ตมหลายแล้วอีกอย่างมันมืดนำ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิมาเอาซ้ำ กู้ข้าวแล้วยามมื้อเช้า พี่น้องแนวใด เดี๋ยวไปล้างก่อน จั่งเบิ่งดีๆ ตอนนี้มีแต่ตมอยู่ ครับ ปลาขาว ไปล้างก่อนพี่น้อง นี่เอามานี่ยังบ่ได้เคิ่งเลยนี่ ปลาดุกน้อย หลายตัว เนี่ย เอาบ่ทัน นี่สมโตเลย ปลาซิวหลายหลาย บ่ได้เอาสวิงไปตักเอา ปลาซิวปลาขาวนา นี่นะครับพี่น้องครับ ปลาขาว ปลาเข็ง ส่วนนี้เป็นปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย ปลาดุกนะครับ ส่วนนี้เป็นหอยเชอรี่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วิถีคนโคกครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เมื่อยพี่น้องเมื่อย เบิ่งหน้าคนโคกเอา เบิ่งหน้าก็กู้ข้าว กู้ข้าวแล้วก็ลวงเอาปลาข่อน ขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ